ไกลบ้างกับพี่แม่
สำบายดีพี่น้อง มาแล้วมาแล้วป๋าโก้ลำเพลิน Official พี่น้องครับป๋าโก้สุริโยบ้านทาครับ นับมือโก้ไปหน้าเงินที่ใส่ก็แห้งหลายพี่น้องครับ ครับมาส่งน้องฮักแพงกันครับพี่น้องครับ
วิเพื่อนใน
ส่งน้องฮักแพงครับ
คิดว่าพี่นั่นเลย
วันนี้เราไปลำอยู่ไกลมากนะครับ วันนี้เราไปที่อำเภอท่าตูมครับ
ไอ
แม่นบ่
ไออย่างเนาะ
สุเรนสุเรนคุณแม่มาแล้ว
รู้จักสองคน
คุณแม่มาแล้ว
เพื่อนในโอ้ยอยู่มอมปีฤดูกาลตัวนี้เนาะ
<laughs> โอ้ย โอ้ย
ปลูกออกวะนะต้องมาไปปลูกซะแล้ว
ลาแล้วลาแล้ว
ผมเทียบไหม
ลาแล้ว
ผมเทียบไหมแอดดีทันเดอร์
บ่
เขาก็ตื่นบ้างหันล่ะ
เขาไปเรียนอยู่บนเครื่องในไงคิดพ่อบ้านแอดดีทันเดอร์
ไปยังรถเขาอยู่ทางไหนเอาชื่อได้บ่
พูดว่าซั่นพูดทั้งใดล่ะ เอาบอกมาบอกมาจอดอยู่แถวใด
เอาเดินเดินเดิน
ฮะ บ้านยางรอบไปที่ทั้งสามรอบกันจึงไปพอดีจบคลิป
แม่แม่จะไปยังนี่มีแต่ปลากับรถบัสเลยนี่
ฮะ เอาพี่น้องหลงทิศหลงทางแล้วพี่น้อง จอดอยู่ไสเนาะบัดนี้หลงรถเจ้าของเลยได้บัดนี้พุ่นละย่างไปเดี๋ยวก็พอดอกย่างรอบไปที่จักสามรอบก่อน
ไปเรื่อยๆป้ายเขียนท่าตุ่มสุรินทร์ใส่หอดเลยแหละ
เออ
บ๊ายบายค่ะแม่สวัสดีค่ะ อันนี้แม่โฮม
ก่อน
หลงอีกแล้ว พอบ๊ายบาย กันว่ากันว่ากวนก็เป็นโฮมโฮมก็เป็นกวน
ครับ
ทางไม่แตกครับมันบกบกคนกัน
บ่เบิดง่ายดอกแบตจนฮอดมื้อแลงพุ่นละกำลังหาวกำลังดองกำลังมวน
ว้านี่ราคานั้นน่ะ
ใช่ไหมกำลังหาวกำลังดองใครจะมีความสุข เท่าน้องฮักแพงตอนนี้ใช่ไหมเอ้าคืออยู่ใกล้แท้
พี่ป้านสวัสดีค่ะ ปลอดภัยค่ะ เช่นกันพ่อพ่อสวัสดีค่ะ แม่ซูสวัสดีค่ะ
ตัวจริงอิงอ่อนตัวจริงอิงอ่อนตัวจริงสุดต้องฮักแข่งอะไรอย่าปอดเลย
อ้าวนี่เด้รถอืม
ค่อยเอาแซ่เอาขึ้นมาหยิบเลย มันอยู่ในห้องน้ำข่อยข่อยภาพขึ้นมาไว้
เปิดดากให้แม่แน่
หนูบ่มีมือค่ะ
เปิดดากให้แม่แน่
เอาแล้วเรียบร้อย การน้ำมันตั้งผงให้นั่นล่ะลูกสาว
นี่บ่
นั่นล่ะบีด
เป็นทั้งลูกสาวเป็นทั้งผู้จัดการเป็นทั้งแอดมินโอ้หลายหน้าที่แต่ฟุก เงินเดือนหลายไปได้ฟุก
เป็นนักร้อง ร้อยคี
ฮะเป็นนักร้องพ่อโอ้
บอกพ่อแล้วก็เงินเดือนหลายปานใด
สามสิบวัน
สามสิบวันนั่น
ฮะ เงินเดือนสามสิบวัน
บ่หลายหรอกพ่อ สี่แสนกว่าบาท
แสนสาหัส แสนสาหัส
นี่ยังนี่
เอาแต่ได้กินน้ำมูก
เอาจะไปกินน้ำโม
เอาน้ำให้เราเรื่อยๆเราเราสิแค้นเด้
สี่แสนเก้า
<laughs> เราสิแค้นเด้
เอากระตานี่ไว้ด่ารถป่ะ เอาไว้นะรถของแม่นั้น
บ้าค่ะ
ป้าป้าป้า
พวกมือแรกให้ขึ้นหอดจะได้หิวข้าว
เอาอีกแล้ว
ที่หน้ารถแม่
อีฟุก ไปลูก มื้อนี้ไปไกลแห้งได้มื้อนี้
นี่ตอนตะปูสู้
ห้าสิบโลว่ะ
ถึงอยู่บ่
หอดบ่บุ
ไปนอนไสไปนอนท่าตูมบ่
ถ้าตูมจ้ะ
ไปลูก ท่าตูมก็เลยเลยอันนั้นไปนิดเดียวแค่นั้นละเลยรัตนะแมน
ไปขึ้นรถกันเริ่มปะนี่
ไปไปลูกไป
โอ้ยสิว่าได้ถอดเกือบขึ้นรถบ่
เอาไปน้ำด้วยแม่
ไว้ถอดถอดไปลุ่มนี่ละถอดไปลุ่มนี่ ถอดไปลุ่มนี่
ทีนี้นี่ยังขึ้นมาหลายแถรถเฮานี่
โอ้สงสัยต้องเข้า
ต้องถอดเกือบขึ้นรถแล้วเนี่ยนี่แม่ถอด
ใส่คนละตัวดอกเกลือไป
ตอนแรกคือรถกับปิดประตู
ถอดเกิบขึ้นรถ
ถอดเกือบขึ้นรถเอา
เคยเป็นอยู่ได้
อ่า
ดีค่ะพ่อ
พอ
ครับผมเดินทางปลอดภัยจ้าคนน้อยไป
สวัสดีค่ะบ๊ายบายเดินทางปลอดภัย
เจอกันเย็นนี้มาเร็วๆเนี่ยพ่อคิดฮอด
วัดมันหมด
เมื่อใดก็มารับสาย
เออ อีฟุกไปเอาให้แม่แม่ฟุกฟุก
โอ้ยจักกูก็เลยเป็นมันยุ่งมายังวะ
มันยังแม่
เอาให้ฟุกให้ฟุกเก็บให้ อืมไป
มา
หิวข้าว
อ่าหิวก็หิว
เรียกแค่เด้อแม่
น้ำอยู่ไสล่ะน้ำนั่นเอาน้ำแม่
น้ำบ่มี ตีรถเบื่อ
<laughs> ไปไปไป
แม่จะตีปากฮะแก
ไปไป
ปากเขา
ถอยบัดนี้ถอย คือสิเดินหน้าถอยเอามา ถอยหักซ้าย
ถ่ายคลิปอยู่
ถ่ายยังคลิปอยู่คลิปยังบ่ทันได้จบ
ถอยถอย
เอ๊ะยังบอกเจ้าเจียวเจ้าเจียวอยู่ในรถอยู่
มือไผ่นี่
ฮะ
น้ำยาสโมกตัวนี้
แม่นบ่ลูกบ่แม่นน้ำยาซื้อกระจกรถบ่
แม่ น้ำยาสโมก
บ่ ถอย ถอยจ้า คลิปยังบ่จบอยู่จ้า โอ้ดีได้บรรยากาศพี่น้องฝนบ่ตก ถอยมาแล้ว
ไปแล้ว
รถแม่ติ๋มทะเบียนยังอ่ะ
จำบ่ได้
โอ้นี่ห้องน้ำ ฟุก
เก้าหนึ่งสี่หนึ่ง
ไปแล้วพี่น้องครับ เกิดการรถติดแล้วครับพี่น้องทางออกคุณ
<laughs> รถติด <laughs> รถติด
รถติดแล้ว โอ้ย รถบ้านครับ ผู้ใดมาขับรถฮัดดีบ่าวสนบ่ ลืมถาม เอาพี่น้องคลิปนี้ครับรวมส่งศิลปินครับ
นี่ นี่เต้าแบงร้อย
นั่นบ่
แมนรถแบงร้อยนี่
บ่สีดำคือกันบ่
แมนแบงร้อยนี่
อะไรลูกฮอนด้า
แบงร้อย
ก็สิไปนอนน้ำกันบ่ ที่พักเดียวกันเอาพี่น้องครับ ส่งน้องฮักแพงเรียบร้อยครับคลิปนี้ครับพี่น้องครับขอบคุณทุกการติดตามเด้อช่องป๋าโก้ ลำเพลิน Official ครับแล้วก็ติดตามช่อง
นี่ครับฟุก
น้องฟุกฟุก
ลำเพลิน Official ครับ
Official น้ำเด้อครับเพิ่นติดตามตัวได้แล้วลูกตอนนี้
อ่าได้หนึ่งพันสองร้อยหกสิบกว่าแล้วครับ
โอ้สุดยอดเอาทายน้องฮักแพงหลายๆ
ครับ
ครับ
จะอยู่ร่วมกันนี่แหละครับ
ครับ
ทั้งดูแลทั้งติดตามตลอด
โอเคครับนี่ครับดอนเจ้าปู่เฮาโอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นี่เพิ่นปัดเป่าฝนนี่ให้ครับพี่น้องเอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับขอบคุณทุกการติดตามเด้อครับสวัสดีครับ